ทำอะไรอ่ะฟิว
ทำอะไรอ่ะ
ขนมราคาเล่นได้ป่ะ
กดไป
ทานกาแฟได้นะครับ
เขาทุบแล้วเขาก็ทำเป็นขนม โอ้โหดอ่ะ
เชิญเลยครับ
เปล่าๆก็อร่อยนะ
รวมเลยนะคะ
ใหม่เชิญหยิบบัตรคิวหน้าร้านนะคะ แม่ขอช้อนด้วยนะคะ เบอร์ 5ค่ะ
ช้อนอย่าง
ช็อกโกแลตเลยอ่ะ อะไร25 บาทค่ะ ช็อกโกแลตอยู่นี่
ร้านประจำเลยใช่ไหมมากี่ทีก็ซื้อทุกทีเลยใช่ไหม
รู้แล้วทำไมไม่เคยผอม
ค่ะเพราะกินบราวนี่
นี่คืออะไรน้องฟิว
ซากุชิของกิน
ของกินอีกแล้ว
พี่บีบไม่ได้เจ็บ คล้ายๆเสียงระฆังเลยเดี๋ยวเขาได้เสียงนั่นด้วยนะ
ยาสีฟ้า
หยิบดิ
แดง บีบ
อร่อยไหม
อร่อย กดไลค์ love love
เคยกินว่าสลัดน้องฟิว อร่อยนะ
ใช่สระอูสระอีหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอาน้ำใส่ไปด้วยขอ
ได้แล้วเป็ดน้อยร้อยร้อน
เป็นไหมจ๊ะกล่องนี้40อันนี้ถ้วยละ15 บาทค่ะ เดี๋ยวแถมร่มให้ค่ะลูกเอาแบบไหนดีจ๊ะเอาแบบนี้ไหมนี่ก็แถมค่ะได้ครบทุกสีเลยทานไม่หมดเข้าตู้เย็นไม่ได้นี่2ถ้วยแถมร่มค่ะ เอาถ้วยเดียวนะคะ
ตัวอะไรลูกโชว์หน่อยดิ
เป็นเป็ด
เป็นเป็ดเหรอลูกวุ้นเป็ดเหรอ
เป็ดค่ะ
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็มาดูพวงกุญแจนะคะ ก็ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ก็เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะทำพวงกุญแจไปแจกนะ แต่ว่ารูปตรงนี้จะเป็นรูปโลโก้ช่องฟิล์มกับฟิวนะคะ
จ้ะ
ก็จะไว้แจกในงานแสน sub นะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะมานัดกันอีกทีนะว่าไปเจอกันที่ไหน
สั่งกี่อันหรอ
100 อัน
ว้าว เยอะจุง
บ้านนมปลาขาวกันเนี่ย
กัดปะ
กัดนิ้วหลุดหมดละ
อุ้ยอยากป้อนนมปลา
ป้อนอาหารปลา
อุ้ยไปเลี้ยงกัน เลี้ยงกันลูก
คนละขวดได้ไหม
ต้องถ่ายรูปได้เลยนะจ๊ะ ถ้าบอกบนนี้ก็จะแรงมากค่ะบอกนั้นก็ชิวๆนะคะ
<laughs> บอลจะแรงมาก
เลือกได้เลยค่ะ
เอาบอกชิวๆเนี่ย
ไม่กล้าไม่กล้าเหรอ
แล้วบอกฝั่งนู้นล่ะ
ไม่มีอะไรนี่ล่ะ
เออให้ปลามันดูด
กลัว
กลัวทำไมแค่ปลาไม่กัด
ถึงแล้วนะคะแวะเข้ามาในสวนเราได้
แย่นิ้วลึกๆเลยลูก
เดินเข้ามานั่งพักผ่อนต่อได้เลยนะคะ
น่ากลัว
ดู
จุบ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 
ไม่เห็นอะไรเลยธรรมดาเนี่ย
จุบจุบเอ้ยเปียก
น้ำแล้ว เอาเอ้ย
อ้าวจะร้องทำไมเมื่อกี้บอกแค่
แค่ปลาจะกลัวทำไม
โอ้ยต้องปลาดิตรงนู้นพี่ อายช่วยหนูก่อน
要喂奶了没？
โอ้
哦，
ปลา
ค่ะเชิญเลยนะคะท่านที่มาถึงแล้วนะคะเชิญแวะเข้ามาในสวนเราได้เลยนะคะ ค่ะในสวนเรามีกิจกรรมนะคะให้อาหารแพะป้อนนมแพะป้อนนมปลาคาร์ฟนะคะ
เหมือนจะกินขนม
อ้าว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 หยิบเลยฟิวหยิบอ้าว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  เป็นไงบ้างโหดเปล่าตัวนี้ โหดเปล่า อ่ะคือลุงลูก
ล้างมือ
สนุกไหมลูก
มีกล้องน้ำ
ล้างมือก่อน น้องฟิว
เฮ้ยไม่เคยเห็นตัวแพ้เลย
<laughs>
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็มาเดินเล่นที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ก็ได้ขนมมาเต็มเลย แล้วก็อยู่กับแม่อีกเต็มเลยนะคะ
จ้ะ
ฟิล์มกับฟิวก็จะเดินอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับแล้ว
เย้
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็มาอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ก็ได้ของกันไปเต็มเลยค่ะ
จ้ะ
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ของกินด้วยใช่ไหมน้องฟิวนี่นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลูก